ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนเบนพรุ่งนี้ให้ใครมาถ่ายรูปที่ว่าจัดเดียวเดียวเดียวอ่ะแล้วเบนวันนั้นบอกให้ใครถ่ายรูปให้ ไม่ใช่ที่บอกว่าให้ตากล้องบ้านให้ตากล้องมาถ่าย
พี่มา
ใครก็ได้อะกล้องเยอะแยะเลย
อ๋อ
พี่ที่เชียงใหม่อ่ะถ่ายรูปก่อน พี่ที่มาจากเชียงใหม่อ่ะเข้าไปถ่ายรูปก่อนพี่ที่มาจากเชียงใหม่อ่ะเข้าไปถ่ายรูปก่อน
นี่ไม่ต้องกลัว นี่ นี่เลื่อนตั๋วไปเชียงใหม่ อันนี้ cancel ตั๋วไปเกาหลีแล้ว
เอ้า
ไปไม่ได้ไงติดงาน จะร้องไห้เลยเสียดายตังค์
วันที่
เปล่าถ้าไปก็คือไปคนเดียว
เบนงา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 นวันที่ยี่สิบสี่ไม่เพิ่มเบนใช่ไหมไปโปรโมทอ่ะ
เดี๋ยวมีไปคุยงานกับ
อ๋อแต่ยี่สิบสี่ไม่มีนะ
นั่นคือรับของสดได้แล้วนะ
เดี๋ยวคือเบนซ์ยัง
แบบใจดิ
โอ้ยลงใหม่ถ้างั้นรับของสดได้
cancel โรงแรมนะแต่ว่า cancel ตั๋วมันยังไม่ได้อะมันก็คือต้องแบบยกเลิกคือต้องปล่อยให้มัน
ว้า
มันเลื่อนไม่ได้
ว่าจะพักซะหน่อย
แหมค่ะ
เอายังไม่ได้ถ่ายเลยมึง
เอาเร็วเดี๋ยวไปแล้วนะ
น้องยังเลื่อน
ถ่ายพี่เชียงใหม่อ่ะเขาถ่ายรูปก่อนไป
พี่ปอเลยคะ
พี่
ไหนคะ
จะเข้าถ่ายก่อนเปล่า
ไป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 พี่บุ๊คไปแน่เลยไป นี่
อาทีละคู่นะไปไหนอ่ะ
อ้าว
เออเปลี่ยนท่าเออ อืมมันติดสารภูมิอ่ะ ขอนิดนึงนะ อะไรพี่ปอมอะไร เอาให้ผมรวมแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วไง เบนยังไม่ได้กินข้าวเลย
เราก็ยังไม่ได้กิน
ไปกินไงเนี่ยให้ไปกินข้าว
โอเค
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่รวมลูก
เป็นขอเชิญ
ขอถ่ายสี่คน
เซลขอ ได้ครับ